ครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เลียบคลองสองครับอยู่หมู่บ้านไอดีไซน์นะครับนี่เลยครับบ้านหลังนี้อยู่ถนนเลียบคลองสองระหว่างซอย6ถึง8นะอยู่ระหว่างกลางของซอย6กับ8เลยนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยฮะตามมาเลยครับ
เข้ามาประมาณจากป้อมรปภนะจากถนนเลียบคลอง2ประมาณ240 เมตรนะก็จะถึงกับบ้านหลังนี้แล้วนะครับตรงเข้ามานิดเดียวฮะ200 เมตรเองก็เดินทางง่ายอยู่นะครับ
เนี่ยครับจากบ้านของเราหลังนี้นะจากซอยนี้เราก็สามารถเดินไปสวนสาธารณะได้เลยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยแค่เดินไปได้นะนิดเดียวนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน i-design นะครับบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยหลังนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้นรีโนเวทใหม่นะครับอยู่เลียบคลอง2ขนาดเนื้อที่ 31.9 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลย เป็นบ้านที่อยู่หลังมุมในครับ ไม่ติดใครด้านข้างนะครับได้สวนได้บรรยากาศดีมากๆเลยครับหันหน้าทิศใต้ หลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ใหม่นะครับจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านหลังนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะครับขนาดเนื้อที่ 39.9 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับถือว่าบรรยากาศเยี่ยมมากๆเลยครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ก็เข้ามาจากต้นซอย ถนนเลียบคลอง2ประมาณ240 เมตรนะจากป้อมรปภเข้ามาครับขออภัยนี่เลยนะครับก็จะเจอสวนสาธารณะนะครับก็จะอยู่ใกล้เลยสะดวกเลยนะครับเดินออกกำลังกายต่างๆได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็หลังนี้นะเป็นบ้านหลังมุมนะครับด้านในก็จะมี พื้นหญ้ามีสวนอะไรต่างๆข้างบ้านให้ด้วยเลยนะครับถือว่าได้บรรยากาศอยู่นะครับคุณผู้ชม ใกล้ สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะครับแยกซาฟารีเวิลด์ประมาณ 300-400 เมตรนะแล้วก็ใกล้กับ สำนักงานเขตคลองสามวาประมาณ500 เมตรนะครับก็เข้ามาง่ายเดินทางง่ายย่านอาหารการกินก็สะดวกนะตรงนี้ใกล้ทางด่วนจตุโชตินะครับใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็บ้านหลังนี้โครงการนี้ก็ถือว่าเดินทางสะดวกนะเชื่อมตัดหทัยราษฎร์ประมาณ 2.4 กิโลนะจะถึงแยกจ่าเฉยนะครับแล้วก็ ประมาณปี 70 นะอีกประมาณ 2-3 ปีเนี่ยก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็จะตัดลงหทัยราษฎร์ในช่วงหทัยราษฎร์ซอย 40 นะก็จะถือว่าสะดวกนะกับบ้านหลังนี้นะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมตัวบ้านได้เลยครับบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ท้ายคลิป แล้วก็ไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะคุณผู้ชม นี่เลยครับเข้ามาด้านใน ด้านในเนี่ยตัวพื้นเนี่ยก็ยกขึ้นมาสูงกว่าพื้นถนนค่อนข้างพอสมควรนะพูดถึงมันจะ slope นะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะลิ้นพันๆไปนะฮะ <laughs> หยุดไป2วันเลย ไม่สบายนะครับคุณผู้ชมก็ช่วงนี้ฝนตกครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ก็คิดถึง FC มากๆเลยครับไม่ได้รีวิวบ้านหลายวัน วันนี้ก็หายดีแล้วฮะมารีวิวแล้วฮะเสียงอาจจะยัง เพี้ยนๆอยู่นิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนี่ฮะหน้าบ้านบรรยากาศก็จะประมาณนี้ฮะด้านหน้าก็สามารถจอดรถได้1คันแล้วก็จอดรถด้านในได้อีก2คันเลยนะกว้างๆแบบนี้เลยก็ได้พื้นที่นะ 31.9 นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านก็สุดในจะเป็นประมาณนี้ฮะด้านในก็เป็นกำแพงแล้วด้านหลังโน้นจะเป็นสวนนะ เป็นป่านะครับ โอเคด้านในเข้ามาก็ประตูก่อนเลยประตูเปิดพับให้ทั้งสองฝั่งนะถือว่ากว้างๆแบบนี้เลย โครงหลังคาเป็นโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นนะ ใส่หลังคาวัสดุ PU โฟมรางน้ำซ่อนให้ครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะ กันความร้อนให้อย่างดีเลยสวยงามจริงๆสำหรับหลังนี้แล้วก็ด้านข้างใส่ระแนงบังตาให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ความสวยงามได้ด้วยนะครับ จอดเข้ามาด้านในลึกนะคุณผู้ชมเนี่ยในส่วนของตัวพื้นเอง ด้านบนก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบมีไฟให้แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะก็สไตล์แนวโมเดิร์นนะคุณผู้ชมเนี่ยครับถือว่า เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยครับเพราะว่าบ้านสไตล์นี้ไซส์นี้นะเป็นทาวน์โฮมขนาดนี้ในย่านนี้ผมว่าน่าจะเหมาะเลยแหละนะครับตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด เข้ามาด้านในก็ประมาณนี้ครับกว้างอยู่ก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นี่ฮะลึกเข้าไปด้านใน นี่คือห้องเก็บของเก็บรองเท้าอะไรต่างๆนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะหันไปในมุมด้านนอกให้คุณผู้ชมเห็นนะประมาณนี้ครับถ้าเกิดมองจากด้านนอก มองจากด้านในไปด้านนอกนะก็จะประมาณนี้เงียบแล้วครับคุณผู้ชมผมเข้ามาช่วงก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงก่อนเที่ยงนะหลังนี้เพื่อนบ้านก็อยู่ครับแต่ว่าก็อยู่กันเป็นสัดส่วนดีก็ไม่เสียงดังครับไม่วุ่นวายถือว่าเป็นบ้านเป็นโครงการที่น่าอยู่อีกหนึ่งโครงการนะมีรปภ.มีระบบรักษาความปลอดภัยให้ครบเลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใกล้แม็กแวลูใกล้ Jass คูบอนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่เนี่ยนี่คือสวนนะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านในก่อนดีกว่านะวิหญ้าเขียวมากเลยครับผู้ชมเนี่ยนุ่มๆเลยนะครับนี่คือสนามหญ้าตรงนี้เราก็ให้แบบนี้เลยนะ พื้นที่ข้างบ้านแล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านนะก็จะทำเป็น ระแนงเป็นโครงเหล็กใส่ระแนง บังตาให้แบบนี้แต่ว่าลมก็เย็นนะคุณผู้ชมลมเย็นตลอดเลยนะที่ผมรีวิวเนี่ยฮะแปลกเนาะผมไปรีวิวหลังไหนก็เย็นเย็นทุกหลังเลยนะเนี่ยฮะสังเกตลมที่หญ้าก็ได้นะครับเนี่ย อู้หญ้ามาช่วยอีกแล้วนะ <laughs> เนี่ย <laughs> นี่ครับหญ้าปลิวไหวๆเลยลมมันแรงจริงนะลมเย็นนะสังเกตที่หญ้าได้เลยสวยงามตามท้องเรื่องนี่คือได้ความเขียวชอุ่มชุ่มชื่นตาของหญ้านะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของต้นไม้เพิ่มเติมในส่วนของแนวด้านข้างได้นะคุณผู้ชมเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะจัดเป็นสวนเป็นน้ำตกอะไรต่างๆก็ตามสเต็ปสไตล์ของเราได้เลยแต่ว่าก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับโอเคเลยนะด้านข้างก็จะเป็น ระแนงบังตาให้แบบนี้ปั๊มน้ำแทงน้ำก็แถมให้ครบเลยรวมถึงด้านหลังก็ใส่เป็นโครงหลังคาเต็มแนวนะครับใส่รางน้ำซ้อนให้ครบรวมถึงด้านหลังตรงนี้ก็ใส่เป็นระแนงบังตาให้ด้วยนะครับประตูนี้นะก็จะเป็นประตูที่เราสามารถเปิดเชื่อมเข้าที่ครัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูภายในนะ เดี๋ยวผมจะหันไปด้านนอกให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมกว้างๆให้แบบนี้อีกทีหนึ่งนะนี่ครับนี่คือในส่วนของภาพรวมกว้างๆถ้ามองจากด้านในไปด้านนอกจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแอบดูด้านข้างให้หน่อยนะคุณผู้ชมนะ อยากรู้เหมือนกันฮะเป็นอะไรอ๋อก็จะเป็นนี่ฮะเป็นคลองมีต้นกล้วยนะต้นกล้วยแล้วก็ต้นไม้เป็นสวนแหละฮะก็ถือว่าเป็นป่ากกนะตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศที่เงียบๆนะครับไม่ติดไกลด้านข้างก็สะดวกแหละเนาะได้ความเป็นส่วนตัว โอเคเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะหมู่บ้านไอดีไซน์อยู่ถนนคูบอนระหว่าง6ซอย6ถึงซอย8นะครับอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับตรงนี้ก็ จะมีเก้าอี้ให้ด้วยนะตรงนี้ไว้นั่งรับลมชิวๆก่อนจะออกจากนอกบ้านก็นั่งใส่รองเท้าผูกรองเท้าได้เลยตรงนี้นะถือว่าสะดวกเลยแหละนะครับโอเคอุ้ยลมเย็นจริงนะลมแรงลมแรงมากๆครับเพราะว่าลมอยู่ใกล้เรา นี่ฮะดูกุญแจซะก่อนฮะ กุญแจนี่กระดิกไหวๆเลยนี่คือลมแรงจริงๆโอเคเลยคุณผู้ชมตามเข้ามาบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเขาทำให้ครบนะครับกระเบื้องด้านในปูเป็นแกรนิโต้นะครับกระจกจุดเด่นคือเป็นกระจกบานใหญ่ครับคุณผู้ชมแล้วก็มีมุ้งลวดให้ครบเลยนี่คือเข้ามานี่ผมเปิดประตูบานนี้ไว้นะไม่น่าถึงลมถึงแรงนะเนี่ยครับผมเปิดกระจกบานนี้ไว้แล้วก็ด้านหลังก็เปิดไว้ลมก็จะโฟลว์หมดเลยนะโอเคเลยนะนี่คือกว้างๆของโถงประมาณนี้ครับก็มันจะเป็นทรงตัว L นะคุณผู้ชมในโถงของตัวบ้านก็เข้ามาเราก็ปรับเปลี่ยนตามสเต็ปสไตล์ได้เลยนะฮะใส่ชุดฟงชุดเฟอร์ต่างๆก็น่าจะดูหรูเลยแหละหลังนี้นะเนี่ยครับบอกเข้ามาอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้ด้านในนะครับก็อาจจะใส่ต่างๆได้เพราะว่าเขามีตัวท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีแล้วก็ปลั๊กต่างๆไว้ให้อาจจะเป็นเคาน์เตอร์หรือเป็นอะไรเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหันไปด้านนอกให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมกว้างๆอีกทีหนึ่งนะนี่คือในส่วนที่เราเข้ามาจากตัวบ้านนะประมาณนี้ครับ ก็คือนี่คือโถงห้องรับแขกนะครับก็จะประมาณนี้ น่าจะโซนด้านนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็น ชั้นทีวีก็น่าจะได้นะหรือเราจะปรับเปลี่ยนมาฝั่งด้านนี้ก็ได้นะครับ ก็ค่อยปรับเปลี่ยนเอานะครับแต่โดยรวมๆบ้านก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดประตูที่เข้ามาจากด้านนอกนะครับ 31.9 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับห้องนอนที่ 1 เลยขออภัยเดี๋ยวผมพามาชมครัวก่อนลืมเลยฮะนี่ฮะไม่ได้รีวิว 2 วัน หลงเลยถัดมาเดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆก่อนเลยครับคุณผู้ชมนี่ ครัวก็จะมีในส่วนของกระจกบานสไลด์นะออกโทนสีเขียวๆให้แล้วก็จะมีในส่วนของปลั๊กตรงนี้ที่เขาเดินไว้สำหรับติดตั้งแอร์ไว้ให้นะครับเป็นกระจกบานสไลด์ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ที่เราเดินออกไปด้านนอกเมื่อกี้ลายกระเบื้องด้านหลังก็น่ารักนะเก๋ๆดีเป็นลาย ขาวสลับดำแบบนี้ ครัวเป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว L ครับคุณผู้ชมแบบนี้เข้ารูปตามแนวเลยแล้วก็กระเบื้องปูสดชนฝ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีซิงค์สเบตให้นะครับส่วนบานซิงค์ก็ ใส่ให้เป็นหรูๆแบบลายไม้เลยนะด้านในก็ปูกระเบื้องให้ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับโอเคถือว่าซิงค์สวยอยู่นะหลุมใหญ่อยู่แล้วก็ตรงนี้ฮะเขามีพัดลมระบายอากาศให้สำหรับห้องครัวนะก็ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหันกว้างๆให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้ครับก็จะมีปลั๊กดีอะไรให้ครบเลยประมาณนี้ นี่คือในส่วนของครัวนะแล้วก็ถ้าหันมาจากครัวจะเข้าในบ้านก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็เป็นโซนที่เราเดินออกไปนอกบ้านนั่นเองนะครับโอเคนี่คือโดยรวมๆเดี๋ยวผม เมื่อกี้เห็นหรือยังฮะเห็นแล้วเนาะเดินออกมาจากฝั่งนี้นี่ครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือในส่วนของข้างบ้านนะ โอเคเลยนะครับถัดมาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับคุณผู้ชมตามมาครับ ด้านบนเนี่ยก็บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน เมื่อกี้ค้างไว้นะครับ ห้องน้ำถือว่ากว้างอยู่กระจกบานใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีเว้าครับคุณผู้ชมนี่ครับมันจะมีเว้าสำหรับโซนอาบน้ำเนี่ยครับโซนนี้จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าแล้วก็สุขภัณฑ์นะ กระจกแล้วก็หักมุมมานิดนึงเป็นตัว L นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนั่นเองนะแยกโซนอาบน้ำให้ก็คือทำน่ารักนะทำเป็นพื้น2 step ด้วยนะ นี่ครับ มุมนี้จะเป็นมุมอาบน้ำของเรานะครับมีอะไรให้ต่างๆให้ครบเลยฝักบัวครับหันมาประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยเต็มแนวสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคเลยนะครับนี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยครับบันไดก็จะเป็น step แบบนี้นะก็2พัก3พักตรงนี้ก็จะมี2พักนะขึ้นมาบันไดก็ออกเป็นโทนสีมะเหมี่ยว เป็นน้ำตาลเข้มก็มีราวจับให้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงนะมองด้านนอกได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้1ช่องนะโอเคเลยก็นี่ถ่วงบันไดขึ้นมาประมาณนี้แต่จริงไฟตรงนี้ติดนะแต่ผมหาที่เปิดไม่เจอครับคุณผู้ชมเดินหาหลายรอบแล้ว นี่เลยนะครับถ้าเปิดไฟก็น่าจะสวยอยู่นะครับขึ้นมานะครับบันไดแข็งแรงมากคุณผู้ชมนี่ครับเป็นโครงปูนซีเมนต์นะนี่ครับก็จะมีอีกหนึ่งพักวนมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่เป็นห้อง master bedroom ก่อนเลยด้านบนก็ปูกระเบื้องลายเดียวกันเลยนะแกรนิโต้60x60 ลายแบบหรูๆแบบนี้เลยนะครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าบ้าน จุดเด่นของห้องนี้เลยก็จะได้บรรยากาศที่เป็นสวนนะครับมองข้างบ้านมองอะไรต่างๆของเราได้ลมเย็นมากๆเลยนะครับนี่เลยนะครับมาสักครู่ที่ผมพามานู่นฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างบ้านไม่ติดใครนะ ก็ถือว่าได้เป็นส่วนตัวมากๆเลยสำหรับห้องนี้เลยนะครับ ก็จะมองวิวของเรามองสวนของเราออกไปด้านนอกแบบนี้ มองด้านล่างได้ด้วยนะครับ นี่คือหน้าต่าง แต่หน้าต่างของเราเป็นกระจกบานสไลด์แล้วก็จะมีมุ้งลวดให้ด้วยนะบานใหญ่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็โถงกว้างนะ นี่คือจุดเด่นของบ้านเขาเลย i-design ก็น่าจะ 4 เมตรได้ 4 เมตรได้อยู่มั้งครับ จากพื้นถึงฝ้าด้านบนนะคุณผู้ชมนู่นเลยฮะสูงจริง ๆ เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นู่นเลยครับกว้างมากๆ แล้วก็สามารถมองวิวออกไปนอกบ้านได้ด้วยนะเนี่ยครับ มีกระจกให้ ก็คือเน้นกระจกค่อนข้างเยอะนะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ให้ความโปร่งนะ ประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของโครงการหมู่บ้าน i-design เอ้ยแต่สูงจริงนะฮะคุณผู้ชมนู่นครับ น่าจะ 4 เมตรได้แหละผมว่า 4-5 เมตรได้ นู่นเลยนะครับ โปร่งกว้างมากๆเลยสำหรับบ้านเขานะ ห้องนี้ นี่คือห้องนอน master bedroom ครับ ถัดมาเลยผมจะพาไปชมอีก 2 ห้องครับ ถัดมาก็นี่ฮะจะเป็นเวิร์กแบบนี้นะ ที่จะแยกไปแต่ละห้อง โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราขึ้นมาจากบันไดเมื่อสักครู่นี้นะครับ หมุนขึ้นมาปุ๊บก็จะแยกไปแต่ละห้อง แล้วก็ซ้ายมือของผมนี้จะเป็นห้องน้ำครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาชมห้องน้ำห้องน้ำดีไซน์เหมือนกัน อาจจะมีเว้าให้เหมือนกันสุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับ มีช่องระบายอากาศระบายต่างให้ตรงนี้ แล้วก็หักมุมซ้ายมาเป็นตัว L เนี่ยก็จะมีโซนอาบน้ำนั่นเองนะเขาแยกให้แบบนี้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองห้องเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตหันมุมนี้นะให้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างๆอีกทีหนึ่งนี่คือสุขภัณฑ์ของโมย่าครับแล้วก็อ่างล้างหน้าก็อันใหญ่ด้วยนะครับดูหรูหรามากๆกระจกบานใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชม มีช่องระบายลมด้วยตรงนี้นะครับ โอเคเลย นี่คือในสองห้องน้ำที่สองถัดมาเนี่ยผมจะพาไปชมห้องน้ำห้องนอนที่สองนะครับ ที่อยู่ด้านบนใกล้กันเลยครับคุณผู้ชม ห้องนอนนี้ก็ใส่ประมาณ 4-5 ฟุตได้นะครับ เตียงนอนนะ แล้วก็ได้บรรยากาศอีกเช่นเคยครับ ตรงนี้ก็จะเปิดหน้าต่างรับลมชมวิวจากด้านนอกได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะ ส่วนด้านนี้ก็จะติดกับเพื่อนบ้านครับ แต่ก็อยู่ห่างพอสมควรครับ ประมาณนี้ให้ดูมุมกว้างๆประมาณนี้ครับ นี่คือห้องนอนที่สองครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่สามเลยครับ ตามมาเลยครับ ใกล้กันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ขนาดห้องเท่ากันนะ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างระบายลมให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีในส่วนของมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ โอเคเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้ พื้นปูเหมือนกันลายเดียวกัน แล้วก็ใส่ขอบคิ้วให้สวยๆแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจฮะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้อยู่โครงการหมู่บ้าน i-design ถนนเลียบคลองสองใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ใกล้สำนักงานเขตคลองสามวา หากท่านใดสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมตัวบ้านได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับด้านข้างไม่ติดใครแล้วก็ได้พื้นที่มุมสวนข้างบ้านนั่นเองนะครับหญ้าเขียวๆแบบนี้หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถนัดเข้ามาชมตัวบ้านได้เลยครับโทรหาผมได้ครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 082-039-4495 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ